ครับวันนี้พามาดูมันสำปะหลังเราครับ เป็นมัน ปลูกช่วงเดือนกุมภานี่เองครับ นี่ก็ปลายเมษา ดูสภาพเขา แห้งแล้งมากครับ ดูครับต้องใช้วิธีรดน้ำอะ เช้าๆครับรดน้ำให้มันสำปะหลัง เราไม่มีระบบน้ำหยดครับ แต่เรารดน้ำเอา หวังว่า ฝนจะมาไวครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องรดมันอีกรอบครับ ดูครับบรรยากาศ แห้งแล้ง ตอนที่เราปลูกเราก็ลงให้ดูไปรอบนึงครับ ช่วงนั้นฝนตก เสียบไม่ได้ครับฝนตกทั้งวัน พอคราวนี้ กลับเป็นแห้งแล้งแล้วครับ แห้งแล้งเป็นเดือนแล้วครับไม่ใช่เป็นวันแล้วครับคราวนี้ ดูสภาพแล้วครับ จะได้ผลผลิตไหมปีนี้ จะแห้งตายหมดก่อนไหม ดูฮะ ทั้งแห้งตายทั้งปวกขึ้นฮะดู ปวกเจาะกินไส้ไปหมดแล้วครับโอ้โหปวกก็แรงฮะโอ้ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ดูฮะสภาพ ปวกก็หิวครับ น้องครับพวกเง่ามันเขาไม่กิน เขาไม่กินต้นที่เราปลูกนะ แบบนี้ก็แย่สิครับมากินที่เราปลูก ไอ้ที่ทิ้งไว้ไม่ยอมกิน รดไปหลายชั่วโมงแล้วครับยังไม่เสร็จเลย แค่ไร่นิดๆเองฮะ ไม่ได้เยอะ ถ้าเป็นสิบสิบไร่ก็คงไม่ไหวอะ รดแบบนี้ก็ตายแล้วครับเรา นี่ แค่ไร่นิดๆฝั่งโน้นก็มีครับแต่แห้งแห้งกันหมดแล้วครับ2-3 ไร่ ดูสภาพดินนะ เป็นดินกึ่งลูกรัง แข็งมาก แข็งมากเลยครับ ให้ดูกัน เช้าเช้าร้อนๆไม่เย็นๆครับเช้าเช้าแต่ร้อนแล้วครับ รดน้ำให้มันสำปะหลังครับ